ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้สองวันถึงสามวัน และเกิดหลังได้สองวันถึงสามวัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือเจ็ดวัน คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สมการนี้ก็คือ ดาวเสาร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโด เท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า หมู่คณะทั่วไปที่แยกจากกัน การหย่าร้าง การพลัดพราก อันนี้ผมอ่านจาก ตำราเยอรมันนะครับ เอ่อ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลงรายละเอียดนะครับ เอ่อ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ สิบเจ็ด องศาราศีพฤศจิก สิบเจ็ด ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานโชคดีที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวเสาร์กับ ดาวทิพย์ เอ่อ คิวปิโดนะครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย จุด จุดที่ เอ่อ ศูนย์รังสีเนี่ยที่ สิบเจ็ด องศาราศีพฤศจิก สิบเจ็ด ลิบดาเนี่ย อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ราศีตัวนี้นะครับ ราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งตรงนี้ก็จะตีความหมายแบบประมาณว่า เอ่อคุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะได้เรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง เอ่อยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณทำธุรกิจส่วนตัว คุณขายของ คุณอาจจะมีลูกค้า หรืออาจจะมีรายได้ หรืออาจจะมี เอ่อกิจกรรมบางอย่างที่คุณมีเรื่องของการติดต่อทำให้คุณได้เรื่องผลประโยชน์ หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กร เอ่อคุณอาจจะแบบทำผลงานออกมาดี ลูกค้าพึงพอใจหรือว่า เอ่อผลงานคุณเป็นที่โดดเด่นแบบเนี้ย ก็สามารถเอ่อยกตัวอย่างแบบนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่าง คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็คือว่า เอ่อ เอาตรงนี้ก่อน ดาวดาวทิพย์นะครับคิวปิโด คิวปิโดก็คือครอบครัวหมู่คณะนะครับ กิจกรรมที่เราทำกัน แล้วก็คิวปิโดก็เหมือนดาวศุกร์ ซึ่งตรงนี้ก็จะตีความหมายว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่คุณสามารถที่จะแบบเกิดขึ้นแบบที่คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้คาดคิด เพราะว่าดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยเขาอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งค่าองศาเนี่ย ยี่สิบเจ็ดองศาราศีธนู สี่สิบเจ็ดลิบดา ค่าองศาที่เจาะลึกลงไปเขาอยู่ในราศีมีนก็คือดาวเนปจูน ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์หรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิด เช่น คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะได้เรื่องผลประโยชน์ อาจจะไม่ได้คิดว่าเออของนี้จะขายได้หรือว่าเออผลงานคุณที่ทำไปเนี่ยอาจจะแบบลูกค้าอาจจะพอใจ คือแต่พอคุณทำออกไปแล้ว อาจจะแบบเออลูกค้าพอใจหรือว่าผลงานคุณออกมาดี เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณสามารถต่อยอดได้ผลประโยชน์แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือการยกตัวอย่างเอ่อเปรียบเทียบให้คุณเอ่อไปประยุกต์กับอาชีพของคุณ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดส ก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทางนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่าทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่าเมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่มีโอกาสเลิก หรือว่ามีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึงภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คืออยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้นะครับ ซึ่งดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยเขาอยู่ในราศีธนูก็คือเรื่องของเอ่อการขยายตัวความสำเร็จ อันนี้ก็จะแบบประมาณประมาณความหมายว่าสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่มันมีการขยายตัวมากขึ้น หรือแบบคุณอาจจะทำงานบางงานบางอย่างที่ประสบความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิม เอ่อ เช่นสมมติยกตัวอย่างนะ สมมุติคุณอ่าเคยขายของได้วันละพันอ่า ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะขายของได้วันละพันสองพันสามอย่างนี้เอ่อก็ได้ยกตัวอย่าง หรือบางคนอาจจะแบบเคยทำงานอยู่ในองค์กร เอ่อ คุณอาจจะทำงานเอ่อสองวันเสร็จ พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานวันเดียวเสร็จอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือเรื่องของความสำเร็จ เพราะอิทธิพลของเอ่อราศีธนูก็คือ หรืออย่างหนึ่งก็แปลว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับคนที่อยู่ไกลๆ เช่นชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่อยู่ไกลจากคุณ หรือว่าเคยเหินห่าง เช่นอาจจะเป็นลูกค้าเก่า หรือว่าเอ่องานที่คุณเคยทำไปนานแล้วมาถึงช่วงนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณเคยทำไว้เนิ่นนานเนี่ย ก็อาจจะแบบสามารถที่จะแบบต่อยอดทำให้คุณแบบขายของได้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ที่คุณแบบสามารถที่จะแบบเติบโตมากขึ้น ในลักษณะที่คุณไม่ได้คาดคิดไง คือเหมือนประมาณว่าคุณก็ไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะได้ตำแหน่งงานนี้ แต่ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะได้ตำแหน่งงานอย่างนี้ก็ได้ นี่คือยกตัวอย่าง หรือคุณคิดว่าคุณไม่น่าจะขายของบางนี้ได้ คืออาจจะทำใจแล้ว คือแบบ มันนิ่งมานานแล้วพอถึงช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องของการติดต่อหรือว่า มีคนสนใจอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือการยกตัวอย่างใน ปรัชญาของดาวที่ผมอธิบายนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนี้ดาวเสาร์ เอ่อดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นดาวประจำราศีของราศีมังกรก็คือแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่ปรัชญา แพะภูเขาคือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหมไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่ก็เป็นการอธิบายปรัชญาเพื่อให้คุณเข้าใจว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณ แล้วช่วงนั้นคุณอาจจะแบบทำมันได้โดดเด่น หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างค้างมานาน แล้วสามารถที่จะประสบความสำเร็จที่โดดเด่นได้ แล้วดาวเสาร์อยู่ที่หกองศาราศีตุลห้าสิบลิปดานี้อยู่พิกัดของดาวพุธในราศีมิถุนก็คือเรื่องของการติดต่อเรื่องของ communication การติดต่อสื่อสาร เอ่อเอกสารสัญญาบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อการติดต่อบางอย่างที่ คนเช่นลูกค้าอาจอาจจะจำเป็นต้องมาหาคุณ เช่นคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่โดดเด่น หรือคุณอาจจะขายของเก่าบางอย่างได้ หรืองานที่มันยากๆ หรือแบบงานที่ค้างๆมานานพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะแบบสามารถที่จะทำแล้วแบบเอ่อทำงานได้ดีทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างนี้ก็ได้ แล้วเอ่อดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่สอง ซึ่งเรือนชะตาที่สองก็คือดาวศุกร์ก็คือ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลย แต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมด เมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมด อันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ ราศีพฤษภก็คือเรื่องของการคัดสรรผลประโยชน์บางอย่าง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าในข้อจำกัดบางอย่างที่คุณสามารถทำบางอย่างที่โดดเด่น อาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง ที่คุณสามารถที่จะเข้าไปทำงานใหม่ หรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่คุณแบบสามารถทำแล้ว เอ่อ เป็นที่ เอ่อ เหมือนแบบ คนอาจจะมองเป็นผลงานที่ ทำให้คุณโดดเด่นได้ แล้วก็สามารถทำให้คุณได้เรื่องของรายได้ผลประโยชน์บางอย่างได้ว่าดาวศุกร์เนี่ย ในเรือนตาที่สองก็คือเรื่องของการเก็บออมเรื่องของเงินผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะทำงานบางงานออกมาแล้วเป็นผลงานที่โดดเด่น ที่ดีกว่า เอ่อ ที่ผ่านๆมาแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อก็คือจุดเมษ จุดเมษนี่คือการเกิด ซึ่ง เอ่อ การเกิดนี่ก็จะ ตีความหมายประมาณว่า คุณอาจจะมีเรื่องของ เช่นลูกค้ารายใหม่หรือว่างานชิ้นบางอย่างใหม่ ที่คุณสามารถที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จได้เพราะว่า เอ่อ ใน เอ่อ ราศีเมษที่ เอ่อ ที่อยู่ตรงเนี้ย ในเดือนตาที่แปดก็คือเรื่องของ เอ่อ การลงทุนผลประโยชน์บางอย่างที่สามารถที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสอยู่ใกล้กับจุดเจ้าตาเมริเดียน ตรงนี้ก็ตีความหมายประมาณว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้น เอ่อ งานใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ หรือว่า ผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ เพราะว่า เอ่อ ราศีเมษนี่คือการเกิด หรือแบบ เอ่อ ที่ใดๆก็ได้บนโลกใบนี้ หรือว่าสิ่งแวดล้อมบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่ ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเติบโตมากขึ้นกว่าเก่า ซึ่งตรงนี้สามารถตีความหมายแบบนี้ได้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย เอ่อ จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ เอ่อ จะทำมุมกับตัวนี้สองตัวก็คือจุดแรกคือจุดเมษมาสู่รังสีกับ มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า เอ่อคุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีมันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีนเอ่อตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันมัน พ่นพ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดน่ะ มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันมันพ่นพ่นไฟได้ เออ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างเอ่อวังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะ โต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ เออใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วแล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน เอ่อมีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่น ตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไร เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอะสปีชีส์คือสายพันธุ์อะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม อ่า แล้วมันอยู่ไหนอะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครทำสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนปีนกำแพงเหมือน เหมือนภูเขาที่มันชันแบบแปดสิบองศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันมันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอะ คือพื้นที่เดินสามสิบเซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ เอ่อคนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด ดาวศุกร์ในการโคจรจริงณวันนั้นก็คือแปลว่าเงินที่เกิดขึ้นใหม่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ เอ่อทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับจุดเจ้าตาจันทร์โหนก จันทร์นี่ก็หมายถึงเรื่องของงานใหม่ก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะได้ของบางอย่างที่คุณชื่นชอบบางอย่างกับคนที่คุณไว้ใจหรือว่า เอ่อ เช่น ลูกค้าไว้ใจคุณเอางานมาให้คุณทำคุณก็ได้เรื่องของเงินผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะแบบไปทำงานตำแหน่งหน้าที่บางอย่างความรับผิดชอบใหม่ ที่เติบโตมากขึ้นหรือคุณอาจจะแบบมีไอเดียความคิดในการที่คุณจะแบบหารายได้หรือเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง ที่คุณสามารถที่จะทำได้เป็นลักษณะของเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่คุณเองอาจจะไม่ได้คาดคิด เพราะจุดเจ้าตาจันทร์ก็ทำมุมศูนย์ศูนย์รังสีกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยกับดาวยูเรนัส ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อเกิดขึ้นแบบฉับพลัน หรืออาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่คุณได้รับผลประโยชน์จากโลกออนไลน์เช่น ข้อมูลบางอย่างที่คุณเห็นในโลกอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่ทำให้คุณได้เรื่องผลประโยชน์ หรือของที่คุณถูกใจของที่ถูกใจก็ตีความหมายก็คือเรื่องของงานเงินแล้วก็โอกาสที่คุณสามารถทำได้เช่น คุณได้ข้อมูลนี้อาจจะทำให้คุณสามารถได้เรื่องของเงินรายได้ผลประโยชน์หรือข้อมูลที่คุณได้รับจากโลกออนไลน์สามารถทำให้คุณได้ ตำแหน่งงานหรือว่าหน้าที่บางอย่างที่แสดงออกมาแล้ว แบบถูกใจกับ ลูกค้าหรือว่า ถูกใจกับตัวของคุณผลงานคุณมีความรู้สึกว่ามันมีการพัฒนาที่มากขึ้นเติบโตมากขึ้นกว่าเก่า แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนว่าอิทธิพลของดาวยูเรนัส ก็คือฉับพลันแล้วก็เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ โลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตทั้งหลายอันนี้เป็นการอธิบายจากเหตุการณ์ที่วงโคจรจริงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของงานเงินผลประโยชน์นะครับ